สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดร มื้อนี้สิมาอัปเดตไก่ไข่ที่ผมนำมาจากศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกนำมาเลี้ยงเป็นไก่ไข่โรไทยครับ ไก่ไข่ขาเพศนำมาตั้งแต่วันที่เจ็ดครับ มื้อนี้ก็ครบสี่มื้อละสองร้อยตัว พอดีมื้อที่สองวันพฤหัสมีตายตัวหนึ่งก็น่าสิเพราะอาจสิบ่แข็งแรง แต่ตอนนี้แข็งแรงดีครับ กินหัวอาหารอย่างดี วิ่งเล่น ลองเลี้ยงลองเบิ่งครับ เพื่อเพื่อว่าอนาคตอาจสิดี เพราะว่าทางศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกเพิ่นพัฒนาสายพันธุ์ให้เหมาะกับการเลี้ยงแบบปล่อยอิสระอยู่แล้วครับ ไก่ไข่โรไทยนี่ที่ผมหาข้อมูลมาจากทางอินเทอร์เน็ต มันก็หาข้อมูลค่อนข้างยากครับ เพราะว่าไก่ไข่ที่ยังบ่ทันนิยมแพร่หลายปานใด ปกติไก่ไข่ปกติพวกไก่ไข่ไฮบริดไก่ไข่ทั่วไปเขาจะไข่เมื่อมีอายุห้าเดือนครึ่งถึงหกเดือน แต่ว่าไก่ไข่โรไทยนี่จะไข่ครั้งแรกเมื่อมีอายุเจ็ดเดือน แต่กรมปศุสัตว์เพิ่นว่ามันจะเป็นไข่ที่มีคุณภาพครับ ไข่ที่มีคุณภาพไก่ปลอดสาร เพราะว่าเขาหากินตามธรรมชาติ เขาพัฒนาสายพันธุ์มาให้ปล่อยเลี้ยงแบบปล่อยอิสระ ปล่อยหากินธรรมชาติ ทางกรมปศุสัตว์เพิ่นเน้นให้นำลูกไก่ไข่มาขยายพันธุ์ครับ เพิ่นเลยเอาแบบขาเพศมาให้ เพื่อที่ให้เกษตรกรนี่นำมาขยายพันธุ์ ขยายพันธุ์ไว้เลี้ยง บ่ต้องไปซื้อลูกไก่อีกครับก็แข็งแรงดีครับ อารมณ์ดี อารมณ์ดีครับ แข็งแรงดี อารมณ์ดีกำลังสิโป่งปีกครับ โป่งปีกพอดีเลยเดี๋ยวตัวนี้ ตัวนี้กำลังสิโป่งปีกพอดีเลย นั่งหลับก็มี ก็เล่นทั้งคืนนะครับ มีไก่ไข่โลดขาวที่ผมเลี้ยงไว้มีอยู่สองตัว ผมเลยมาใส่นำกันเลยครับ เป็นหมู่กัน เดี๋ยวต่อไปผมสิพาไปเบิ่งเป็ดไข่ไข่ที่ผมนำมาเลี้ยงคือกันครับ เป็นลูกเป็ดไข่กากีแคมเบลครับ นครปฐมกับกากีบางปะกง ครบสี่มื้อมื้อนี้พอดีคือกันครับ แต่ว่ารู้สึกว่าเป็ดไข่นี่จะกินอาหารสิ้นเปลืองกว่าไก่ไข่ครับ คือเขากินกินเบิดมื้อเลยครับ ไก่ไข่นี่เขาก็เล่นแหน่กินแหน่ แต่ว่าเป็ดนี่กินอาหารตลอด แล้วก็เล่นน้ำพร้อมครับ พื้นเปียกไปหมดเลยครับ ที่แรกผมก็แยกระหว่างตัวผู้กับตัวแม่ไว้คนละฝั่งกัน ทีนี้พอดีผมเฮ็ดเล้าบ่ค่อยดี มันก็เลยเอามาหากันได้ ก็เลยทีนี้มารวมกันเลยครับ เดี๋ยวมีเวลาว่างจั่งสิแยกตัวผู้ตัวแม่อยู่คนละฝั่งกันครับ พอดีผมศึกษาหาข้อมูลการแยกเพศไว้แล้วครับ ก็นี่แหละครับ เวลาว่างให้มันได้สักเจ็ดแปดมื้อพอสิแยกตัวผู้ตัวแม่ พอดีน้องชายอยู่อุดรว่าอยากได้อ้ายอยากได้เป็ดสักสามสิบตัว ลูกเป็ดไข่ อ้ายกลับบ้านเอาเอามาให้นำแหน่เด้อ ก็เลยว่าสิกลับบ้านอาทิตย์หน้าก็สิเอาไปฝากน้องชายครับสามสิบตัว ลูกลูกเป็ดไข่ครับ ลูกเป็ดไข่ ไอ้ตัวลายๆนี่ผมก็คิดว่าน่าสิเป็นพันธุ์นครปฐมครับตัวลายๆนี่ แต่ว่าผมก็บ่แน่ใจ เพราะว่าผมถามเจ้าที่เพิ่นว่าผมเขาคะมาให้ระหว่างกากีแคมเบลกับนครปฐมกับกากีบางปะกง ใครสนใจลูกเป็ดไก่กับลูกเป็ดไข่กับลูกไก่ไข่ก็เบิ่งข้อมูลใน Facebook ของศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกได้ครับ เพิ่นโพสต์ตลอดครับ ให้ประชาชนเกษตรกรทั่วไปสั่งจองได้ครับ มันก็สิใช้เวลาจองนานแหน่ แต่ว่าราคามันก็ค่อนข้างถูกกว่าท้องตลาด เป็ดไข่ปกติราคาทั่วไปมันก็สามสิบกว่าบาทยืนพื้นอยู่แล้วครับสามสิบห้าบาท แต่เป็ดไข่ที่ผมเลี้ยงมารอบที่แล้ว พอดีหาข้อมูลแล้วได้ลูกมาถูกพอดี รอบนั้นซื้อมายี่สิบห้าบาทครับ ตัวละยี่สิบห้าบาท สั่งมาจากสุพรรณ รอบนี้พอดีก็บ่ได้บ่ได้ตั้งใจสิสั่งลูกเป็ดไข่หรอกครับ พอดีหาข้อมูลเกี่ยวกับลูกไก่ไข่ ไก่ไข่สายพันธุ์ที่เหมาะกับการเลี้ยงแบบอิสระก็เลย หาข้อมูลก็เลย search เข้าไปในเน็ตแล้วก็หาข้อมูลแล้วก็ไปเจออยู่ใน Facebook ของกรมปศุสัตว์ศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกครับศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกก็เลยโทรไปสอบถามเพิ่นเกี่ยวกับไก่ไข่ก็เลยสอบถามไปสอบถามมาก็ก็เลยเอาเป็ดพร้อม เป็ดพร้อม แข็งแรงดีครับ กินเบิดมื้อ สำหรับเป็ดไข่ กินทั้งวันเลยครับ ข้อเสียของเขาก็คือมักเล่นน้ำครับพื้นเปียกไปหมดครับ เล่นน้ำเบิดมื้อ เล่นน้ำ เล่นน้ำเปียกหมดเลย ไฟที่จริงก็ เป็ดไข่บ่ค่อย บ่ค่อยมักหนาวปานใดหรอกครับที่ผมสังเกตเบิ่งเพราะเขาก็บ่ค่อยมา อยู่ตรงไฟเท่าใด เล่นน้ำแล้วก็เขาก็ ไปนอนตามประสาเขา บ่คือไก่ไข่ ไก่ไข่นี่ ต้อง เข้าไฟนอนกองกันอย่างเดียวครับนอน ติดกัน หาความอบอุ่นอย่างเดียวครับ ใครสนใจก็ ไป เข้าไปเบิ่งใน Facebook ของศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกนะครับลูกห่านก็มี ลูกไก่งวงก็มีลูกไก่บ้านก็มี ลูกนกกระทาก็มีครับ ลูกนกกระทาตัวละสามบาทเองครับ นกกระทาเป็นนกกระทาพันธุ์สายพันธุ์บางปะกงครับ เมื่อที่ผมไปเอาก็เห็น ลูก ไก่งวง ลูก เป็ดไอ้กบินบุรี แล้วก็ ลูกไก่บ้าน แต่มีคนมามาสั่งจองหลายอยู่ครับ แต่ตามคิวแหละครับผมก็รอ สองเดือนเกือบเกือบสองเดือน ก็จะได้แต่สองเดือนพอดีแหละตั้งแต่วันที่สามแล้ววันที่เจ็ด สองเดือนพอดีครับ ใครๆเขาก็กินอยู่ครับอาหารแต่ว่าเขาก็บ่ค่อยกินหลายปานใด จิกเล่นจิกกินไปครับไข่ไข่ แข็งแรงดีอารมณ์ดีครับ แข็งแรงดีอารมณ์ดี ปีกกำลัง เริ่มออก ครับ กินอาหารดีขึ้น ไข่ไข่ก็ได้แต่ว่าบ่เปลืองส่ำเป็ด เป็ดนี่เปลืองมากเลยครับ กินหลาย ไข่ไข่ก็ว่าสิกลับอุดรก็สิ ถามลุงก็ว่าสิไปฝากลุง จักห้าสิบตัว เพื่อเพิ่นอยากได้ นำครับ กินแล้วเขาก็นอนเล่นนะครับนอน เล่นตามประสาเขา เล่นเขี่ยดินเล่นนอนเล่นกินเบิดมื้อ แต่ว่าน้ำ บ่ค่อยเปลืองเพราะว่าไก่ไข่เขา บ่เล่นน้ำคือเป็ดเนาะ ใส่ให้มาพร้อมกันไก่ไข่ยังบ่ทันได้เปลี่ยนอยู่ครับน้ำ เป็ดไข่เปลี่ยนตั้งหลายรอบเนาะ มื้อหนึ่งให้น้ำตั้งหลายรอบเป็ด กินเบิดมื้อครับเป็ด น้ำเล่นเล่นเบิดมื้อ คลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณคนที่เขามาดูแล้วก็ คนที่ติดตามครับ แฟนสาม เอฟ ซี ทั้งหลายครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ